วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรงนะครับ ก็พาพระน้องกับทิดหนึ่งนะครับ ไปซื้อปลามาปล่อยในวันพระใหญ่ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันธรรมสวนะ ก็จะนำปลามาปล่อยที่ชลประทานหมู่บ้านศาลาสามัคคีนะครับ ซึ่งเป็นที่กักเก็บน้ำเอาไว้อุปโภคบริโภคของหมู่บ้าน วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ซึ่งเราก็ได้นำปลา 12 กิโลนะครับ ก็จ่ายไป 900 บาท 900 บาท เพื่อที่จะได้มาซึ่งชีวิตของสรรพสัตว์มาปล่อยนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้ร่วมปัจจัย มาซื้อปลาในครั้งนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวของปลา ที่จะเป็นทางมาแห่งบุญของพวกเรา มีอายุขัยยืนยาว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว ร่ำรวยเงินทอง แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งที่หวังตั้งใจไว้ดีแล้วจงสำเร็จเป็นอัศจรรย์สมปรารถนาทุกประการ เงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทุกทาง ทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งนั่งนอนยืนเดิน